เช็คลมยางเพราะครับน้ำมันจะหมดแล้วครับเอายุ่งแล้วสิขับเพลินเลยเต็มถังครับพี่ได้เลยน้องเติมครั้งที่แล้วน่วิได้ทุนนี้เองเหรอเอ๊ะมันผิดปกตินะมันน่าจะวิ่งได้มากกว่านี้นี่นามันจะต้องมีอะไรแน่แ่เลยพ่อคราวนี้น้ำมันวิ่งได้น้อยกับปกตินะพ่อขับเร็วใช่ไหมกล่าวนะขับเท่าที่แม่สั่งอะและทำไมถึงวิ่งได้น้อยลงล่ะ แม่ฮะมาดูอะไรแล้วเย้ท <Yeah. S 1> <c oughs> ี่พ่อต่ายไม่ยอมเติมลมยางให้พอดีก่อนล,ล็อกเหรอนี่ยน้องเตาลมยางด้วยจ้ะพ่อรู้ไหมว่าถ้าเราไม่เติมลมยางให้พอดีนะจะทําให้เราสูญเสียน้ํามันโดยเปล่าประโยชน์ เช่นรถยนต์น่ะเราจะเสียน้ำมันเพิ่มขึ้นประมาณ2.4ลิตรสำหรับรถจักรยานย,ยนต์นประมาณ1.2ลิตรและรถบรรทุกประมาณ4.2ลิตรเราคิดดู30วันเราก็จะเสียน้ำมันต่อปีคิดเป็นเงนินต้องมากมายสิ่งที่ตามมาก็คือว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปกคลุมชั้นบรรยากาศโลกของเราจะร้อนขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีน่ะพ่อรู้หรือเปล่าเลยจ๊ะฮะรู้แล้วครับแม่เอ่คุนายครับค่าน้ำมัน1,000บาทครับอันนี้ค่ะและที่สำคัญมันเปลืองเงินนะ่ะรู้ไหมชัดเจนเลยจ้ะแม่ เตะลมยางให้รถบอลด้วยครับจ้ารู้ละของแม่รักกันจีแม่ลูกคู่นี้